สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรของดวงดาวนะคะ ซึ่งเราก็จะพูดไประยะเวลาล่วงหน้ากันสักหน่อย นั่นก็คือในช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี 2565 ค่ะ จะมีดาวถึง 6 ดวงนะคะที่โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ไม่ว่าจะเป็นดาวพระจันทร์ ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอังคาร ดาวพระพฤหัส และดาวพระเสาร์นั่นเองค่ะ ดาวถึง 6 ดวงเป็นเกษตราธิบดีลอยอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้นะคะ ส่งผลดีต่อทุกๆลัคนาราศีนะ ขอเน้นย้ำว่าส่งผลดีต่อทุกลัคนาราศีเลยค่ะ เพียงแต่ว่าแต่ละคนแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลดีในด้านที่แตกต่างกันไป เราจะมาเช็คกันในคลิปนี้เลยนะคะ ว่าจะเกิดอย่างไรขึ้นบ้างค่ะ คิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในจังหวะที่ดาวหลายดวงได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในช่วงปลายเดือนมิถุนายน ปี 2565 นี้ จะส่งผลกระทบต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะต้องขออธิบายกันก่อนว่าดาวที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในจังหวะปลายเดือนมิถุนายนนั่นก็มีดาวพระจันทร์ที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีกรกฎ ดาวพระพุธเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมิถุน ดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีพฤษภ ดาวพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีเมษ ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีมีน ทับจุดเกิดของคุณนั่นเองค่ะ และดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีมังกรค่ะชาวลัคนาราศีมีนคะจังหวะนี้นะต้องบอกเลยว่าใครนะคะที่กำลังมุ่งมั่นตั้งใจในการริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ เริ่มได้เลยนะ มันเป็นแสงสว่าง มันเป็นการเกื้อหนุนสนับสนุนของดวงดาว ถ้าเกิดชาวลัคนาราศีมีนท่านใดนะคะที่มีพื้นดวงชะตาที่ดี คุณจะได้รับโอกาสดีๆจากดาวโคจรครั้งนี้อย่างเต็มๆเลย แต่ถ้าท่านใดนะรู้ตัวว่าตัวเองพื้นดวงชะตาไม่ดีให้หมั่นทำบุญทำทานนะคะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ จะทำให้ความเป็นสิริมงคลนะคะ ได้หนุนนำได้ส่งเสริมดวงชะตาคุณตรงนี้สามารถช่วยได้นะ หมั่นทำความดี พูดดีคิดดี การทำดีทำกับคนในบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือแม้แต่ลูกของตัวเองนะ ไม่ต้องมองไกลค่ะ เราทำดีกับคนใกล้ตัวก่อนนะสำหรับชาวมีนถ้าใครที่มีพื้นดวงดีอยู่แล้วในด้านการงานและด้านการเงินถือว่าปังมากๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้มากขึ้น คุณมีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อน คุณมีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินล้านต้องบอกแบบนี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ขออภัยค่ะสำหรับ ลัคนาราศีมีนนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีความสะพัดมีความคล่องตัวทางการเงินมากๆเลยนะ คิดสิ่งใดอยากจะทำสิ่งใด คุณจะมีหัวคิด คุณจะมีไอเดียนะ แนวคิดคุณจะไม่ซ้ำกับใคร มันจะแปลกใหม่ มันจะเป็นแนวคิดที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีมีน ถ้าคุณคิดเร็วทำเร็วเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกสักหน่อย ความสำเร็จเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ บางคนนะคิดแล้วคิดอีกนะคะ ช้านะคะ อาจจะไม่ตัดสินใจสักที กลัวติดปัญหาตรงนั้น กลัวติดปัญหาตรงนี้ สุดท้ายแล้วไม่ได้เริ่มทำ อันนี้มันก็ทำให้คุณไม่สามารถที่จะก้าวผ่าน คอมฟอร์ตโซน ของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนสมัยเพิ่มให้สักนิดนึงนะ เพิ่มการตัดสินใจของตัวเองให้รวดเร็วขึ้นนะคะ มองให้เฉียบขาด ศึกษาทางหนีทีไล่ให้ดีก่อนจะลงมือทำอะไร จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมาะแก่การริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ มันมีแสงสว่างเข้ามาแล้ว มีแสงสว่างมันนำทางให้คุณออกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นออกไปทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้เลย ในด้านการงานถือว่ารุ่งมากๆ ในด้านการเงินก็ได้หยิบจับเงินก้อนอย่างที่สมัยบอกไปนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ คุณจะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากหัวหน้างาน คุณจะมีเกณฑ์ได้อาชีพที่สามารถทำควบคู่ไปกับงานประจำของคุณได้ เพราะฉะนั้นมองหาโอกาสให้กับตัวเองได้เลยค่ะ อย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่เฉยนะ ใครที่ทำเหมือนเดิม ผลลัพธ์มันก็เกิดแบบเดิมค่ะ ผลลัพธ์มันจะไม่ได้ดีขึ้น อยากมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ต้องทำแตกต่างจากเดิมนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีน คุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น มุมมองความคิดจะดีมากขึ้น คุณจะเป็นคนที่มีเหตุผล โตขึ้นกว่าเดิม แนวคิดทัศนคติคุณจะเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้น เมื่อเจอปัญหาอะไรคุณจะไม่ย่อท้อค่ะ เข้าสู่ปัญหาและแก้ไขมันด้วยความตั้งใจนะ ชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนปี 65 เป็นต้นไปรายจ่ายค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ อาจจะมีรายจ่ายที่จุกจิกค่ะ รายจ่ายที่คุณคาดไม่ถึง เป็นรายจ่ายจุกจิกเล็กๆน้อยๆ ที่เข้ามาทำให้คุณหนักใจกวนใจ ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับค่าครองชีพที่มันสูงขึ้น รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารนะคะ ลูกเปิดเทอมแล้วลูกต้องเรียนพิเศษเสื้อผ้าใหม่นะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊กต้องซื้อให้ลูกเข้าเรียนมหาลัยต้องมีค่าหอพัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่างๆนานามันจะมารุมมาตุ้มเข้ามาเลยในช่วงปลายปีนี้นะคะ ต้องบอกว่าปลายปีนี้รายจ่ายของชาวมีนค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษนะ แต่คุณยังหาเงินมา cover กับรายจ่ายได้นะ ชาวลัคนาราศีมีนเป็นคนเก่งเลยทีเดียวนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะช่วยกันทำมาหากินมากยิ่งขึ้น เป็นจังหวะที่คุณและคู่พูดจาภาษาเดียวกัน เข้าอกเข้าใจกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนอนาคตร่วมกัน บางคนยังไม่มีบ้านก็ซื้อบ้าน บางคนยังไม่มีรถได้ซื้อรถ หรือบางคนมีทั้งบ้านมีทั้งรถแล้ววางแผนที่จะขยับขยายธุรกิจ วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการงาน วางแผนที่จะจัดการชีวิตลูกต่างๆนานาค่ะ มันจะมีความชัดเจนและความมั่นคงในความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่แบบโสดสนิทเลยนะ สมัยก็ต้องบอกว่าจังหวะนี้โสดไว้ก่อนก็ดีค่ะ ถ้ามีคนใหม่เข้ามา ถ้ามีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบ มันจะไขว้เขวทำให้จิตใจคุณมันไขว้เขวหวั่นไหวไปด้านอื่นๆได้ง่าย เพราะตัวคุณกำลังเฮงกำลังปังในเรื่องการงานและการเงิน เพราะฉะนั้นโฟกัสที่เรื่องนี้ก่อนก็จะดีเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีคนคุยอยู่แล้ว คนคนนั้นนะลองคุยลองศึกษาดู ถ้าเกิดคุยแล้วมันไม่ได้ขัดการงานของคุณ คุยแล้วมันไม่ได้ขัดการเงินของคุณ สามารถที่จะคุยได้ ศึกษาดูใจกันได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนอีกประการหนึ่งที่อยากจะเตือนเรื่องนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ระมัดระวังคนรักคู่รักเจ็บไข้ไม่สบาย หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ลูกหลานของคุณนะคะ ที่อาจจะมีเกณฑ์ป่วยไข้นะ ก็ต้องพยายามดูแลกันให้ดีๆด้วยนะคะ ตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันหมั่นเช็คสุขภาพประจำปีก็จะดีที่สุดนะคะ อีกประการหนึ่งทิ้งท้ายก่อนจะจากไปนะ การงานของชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใคร ใครมาชักจูง ใครมาชักชวนให้ไปลงทุนอะไรอย่าพึ่งนะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกง มีเกณฑ์ที่จะทำให้ผลประโยชน์ของคุณบางอย่างมันเสื่อมไปนั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวมีนนะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ